ไม่ได้เล่นนานนะครับ โทษทีครับ โทษที เธอโอ้โอ้เจอโอ้ยโอ้ยชิบหายละชิบหายละตายไป เป็นไงนี่เชื่อ ขอโทษนะครับขอโทษ ไม่ได้เล่นนานก็เล่นโหดเหมือนเดิม แต่เมื่อกี้พี่กับตายนะทุกคน <laughs> พี่จะตายได้ไงอะครับฝีมือพี่ มันอยู่ในจิตวิญญาณของพี่อยู่แล้วมันอยู่แบบในมือของพี่อยู่แล้วไม่มีทางที่พี่แบบจะจะไก่อะครับไม่มีทางนะ เฮ้ยเออโดดผมก่อนได้ไงน้องสาวน้องสาวน้องสาวตายเอ้ยไม่ตาย ตายไปซะ แม่สาวโอ้ย เมาส์หลอดแป๊บหนึ่งนะเอ้าไปไหนวะ โอ้ยโอ้ยอย่าเอออยู่ไหนวะเออ ดีนะที่พี่โอกระสุนไม่ออกแม่สาวน้อยเอ้ยดันมา ดันมาเหรอจ๊ะดันเอาเออวิ่งหนีวิ่งหนีโอ้ยกระสุนไม่ออกอีกแล้วผมจะตาย พันยาแป๊บสโมกแป๊บสโมกแป๊บดันมาอย่างเงี้ยครับน้องคิดยังไงคิดยังไงมาดันกับพี่อย่างเงี้ย เออให้พี่พันยาก่อนไม่ได้หรอ ถ้าน้องไม่ดันนี่แบบน้องอาจจะรอดก็ได้ครับ แต่พอดีพี่มันคอมมาอยู่ละพี่ทำยังไงพี่ก็เฮ้ยพี่ก็เล่นเฮ้ย พี่ก็ไม่ชิมอครับ ขนาด เอ้ยมาปืนเนี้ย พี่ชอบเลยครับ เอ้ยเจอละข้างหน้า ว่ายังไง ไม่โดน จะเอ๋ ขวามือโอ้ย โอ้รีบรีบรีบลุกว่ะเมื่อตะกี้รีบลุกได้ยังไงมันก็ตายดิครับผม <laughs> easy เห็นปะคือพี่ไม่ได้ทำคลิปนานก็โหดเหมือนเดิมเพราะฝีมือของพี่มันอยู่ในสายเลือดที่เทพทูของพี่อยู่แล้ว <laughs> น้องๆก็รู้ว่าพี่มันโหดแค่ไหน ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามพี่ด้วยนะครับผม ขอร้องอะไรอย่าติดตามกูเถอะ <laughs> ผมจะร้อง อันนี้แม่สาวน้อยยอมเป็นเมียพี่ซะ ยอมเป็นเมียเสียโอ้ยกูจะเอ๊ะพี่จะตายผมจะตาย มาดิไม่ไหวนะเอาเปล่าเอาเปล่าอยู่ไหนวะ เอ้ยพันยาแป๊บไอ้เหี้ย <laughs> ก็ให้พี่โอกาสพันยาบ้าง ไม่ใช่ว่าแบบจะเอาผมถึงตายเลย อ้าวอ้าวยืนเออเอาไม่เห็นผมเหรออ้าว easy easy อยู่ไหนวะเมสซ่าน้อยเอ้ยนี่ยืนเออเอา ตายไปซะ อ่า อ๋อเอดิสัว